มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สอง Double สอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สาม เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เสี่ยงดวง ห้า หยุดพักก่อนนะ Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ตาฉันแล้ว สิบ เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง
กับภาคข้าม
สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว